ผมคิดมาตลอดนะครับว่าเมื่อไหร่ A Dusty Trip จะมีเรือดำน้ำ ตอนนี้เรา มีเรือดำน้ำ at home แล้วนะครับ <laughs> นี่คือ A Dusty Trip ในเวอร์ชั่นอยู่ใต้น้ำ เราเคยเล่นเวอร์ชันที่แบบเป็นเรือไปโอมีฉลามด้วย เล่นเวอร์ชันที่เป็นเรือนะฮะ อยู่ข้างบนคราวนี้เราอยู่ใต้น้ำนะครับ เสียงก็ต้องแบบอยู่ในน้ำหน่อย พี่เล่นเปียโนเพราะมากเลยครับใต้น้ำ มันน่าจะมีออกซิเจนแน่นอน มีถังแบบนี้ นี่คือเครื่องยนต์ เครื่องยนต์ engine แบบ rainbow speed หนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง เอามาเลยดีไหม เอามาเลยก็ได้มา <laughs> เรารู้อยู่แล้วว่าเป็นยังไง โอ้โห สี่ร้อย Robux เลยเหรอ อ่ะ สี่ร้อยก็สี่ร้อยอ่ะ มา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 ขับง่าย กิน oil น้อย กินน้ำมันน้อย โอเค ดีมาก อันนี้อะไรอีกอะ อันนี้ อ๋อ มีที่อันนี้ด้วยฮะ ที่นำทางครับ เป็นเครื่องยนต์ที่ไม่ใช้น้ำมันฮะ แปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง แทนรถได้ไหม เอาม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 าด้วยมา สามร้อย Robux อันนี้เป็นตราครับ ตราแต่ละอัน ไปถึงกี่เมตร กี่เมตร กี่เมตร โอเค ใต้น้ำมันบรรยากาศดีมาก มันไม่ร้อน มัน โอ้โห ทำไมมันมีแต่ Robux เต็มไปหมดเลย อ่าฮะ เครื่องยนต์ วี ไอ พี มีอันนี้ด้วยเหรอ อาวุธเหรอ Infinite Damage สามร้อย Robux เอามา <laughs> เอาแค่นี้ก่อน คือทำ map มาดูน่าสนใจนะ แต่ขาดอย่างหนึ่ง ปุ่มปิดเพลงอยู่ไหน <laughs> มันไม่มีปุ่มปิดเพลง อ๋อ มาอยู่ในนี้เป็น First Person ครับ โอเค เรือดำน้ำ อันนี้คือเครื่องยนต์ เอาไปประกอบ เอ๊ะ แล้วอันนี้เราอ่ะ อ่า ที่เราซื้อเมื่อกี้เนี่ย โอ้ มีดาบด้วยเหรอ โอ้ น่าจะซื้อนี้มากกว่าเมื่อกี้ อันนี้คือแก๊สปกติ อันนี้คืออะไรเนี่ย เออ ที่เราซื้ออยู่ไหน อ๋อ ที่เราซื้ออยู่ตรงนี้ ใช่ไหม นี่ไง โอเค เครื่องยนต์ rainbow เอาใส่ engine ตรงนี้ อ่า แล้วก็ปิด โอเค อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้น่าจะน้ำมัน ใช่ไหม อันนี้คือแบตเตอรี่ มีแบตเตอรี่ด้วย ไม่มีหม้อน้ำแต่มีแบตเตอรี่ เอาละฮะ ดูท่าทางจะวุ่นวายมาก อันนี้คือใบพัด ทุ่นอันนี้ครับผม อืม มองไม่เห็นเลยครับ มีสี่แถบเลยนะ ออกซิเจน ความหิว stamina เอช พี อันนี้คืออะไรไม่รู้ ใส่ตรงไหนได้ใส่ไปเลย อ๋อ เป็นปีก เป็นปีก หางเสือ อันนี้อีกอันหนึ่ง อันนี้ อันนี้ใบพัด อันใหญ่ อ่ะ อะไรอีก หมดหรือยัง น้ำมัน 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 ตรงนี้ อือฮึ เรียบร้อย ครบทุกอย่าง โอ้โห กว่าจะ <laughs> กว่าจะประกอบเสร็จนะฮะ <laughs> หิวไปครึ่งนึงแล้วอะ ออกซิเจนจะหมดแล้วเนี่ย มันน่าจะมีให้เก็บแน่เลยออกซิเจน อาวุธมา หมดไปครึ่งนึงแล้ว ประกอบยากยาก นั่งได้สี่คนครับ แปะของได้ฮะ เหมือนกัน เอาละทีนี้เข้ามาปุ๊บเราก็ต้องปิด ปิด อ่า ปิดฝา <laughs> ดีแฮะ คนขับ คนขับนั่งตรงนี้ เรียบร้อย สตาร์ท ไม่ต้องสตาร์ทครับ ขับได้เลยครับ อ๋อ ไอ้ซิ่งเฮ้ย ซิ่งซิ่งซิ่ง ซิ่งใต้น้ำ เฮ้ย บรรยากาศใช้ได้อยู่ แต่ทำไมน้ำมันตื้นจัง โอ้โหสิ <laughs> เฮ้ยลงมาหน่อยลงมาหน่อยลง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 อ่ะ ลงไม่ได้แฮะมีแค่ซ้ายขวาความเร็วหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง ตามที่เขียนเอาไว้เป๊ะๆ โอเคสี่ร้อยกว่าเมตรยังไม่เจออะไร นี่อะไรเนี่ยอันนี้น่าจะอ๋อมีของครับตรงนี้เบรกมือไม่มีโอเคแสดงว่าไปได้เลย ออกออกยังไงออกปุ๊บมาปุ๊บ มีฉลามมาต้อนรับตรงนี้ตัวหนึ่งเราหยิบมา เราเอามาสู้กับฉลาม นี่แน่ นี่แน่นี่โอ้โหโอ้ทีเดียวโอ้ <laughs> อาวุธเรา โอ พี มาก เอ๊ะแต่ถ้าเกิดเราหยิบอันนี้มา แล้วของตรงนู้นเราจะหยิบยังไงแต่ไม่เป็นไรเราหิวเราหาของกินก่อนเจ้านีโม่ เจ้านีโม่ ตีไม่ได้ ตีได้เฉพาะฉลาม damage แค่ทีเดียวฮะ one hit kill ครับ นี่แน่ <laughs> เฮ้ยชอบชอบชอบอาวุธแรงมากโอ้โห มีปีศาจฉลามด้วยมุดได้ไหมมุดได้มุดได้โอเค เฮ้ยอาวุธไว้ข้างนอกก่อนแล้วกัน แอปเปิลฮะกินเลยครับอันนี้อะไรกินไม่ได้ มีปูฮะมีปู ปูกินไม่ได้ อันนี้แบตเตอรี่ มีประแจด้วยโอ้โห แสดงว่าต้องซ่อมด้วยหรือเปล่า ออกซิเจนจะหมดแล้วครับ ประแจมาก่อนเผื่อต้องซ่อมต้องการออกซิเจนกับอาหารครับตอนนี้ ออกซิเจนน่าจะเป็นถังผมว่ามันเยอะไปนะ <laughs> แค่ความหิวอย่างเดียวก็พอแล้วโอ้โหกว่าจะเสร็จครับกว่าจะเดินมาถึงเรือ ออกซิเจนเกือบหมดแล้วครับ ไปรีบไปรีบไป นี่แค่ที่แรกนะ อ่าปิดอันนี้ ป้องกันการรั่วไหลของออกซิเจน ไปต่อ เคลื่อนที่ไปข้างหน้าเรื่อยๆ เดินทางตามเส้นทางข้างล่าง มีเอ้ยเดี๋ยวนะร้านค้า <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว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 จอดก่อนสิเฮ้ยโอ้โหจอดยากจริงๆเลี้ยวกลับได้ไหม วกกลับวกกลับไม่มีเบรกมือ <laughs> ใช่เรือดำน้ำที่ไหนมีเบรกมือ <laughs> จอดครับจอดอย่างเดียวจอดครับจอดแต่ผมไม่น่าจะมีเงินเป็นศูนย์อยู่ ฮัลโหลอ่าคุณแพลงตันหรือเปล่า ซื้อแอปเปิลออกซิเจนก็มี เฮ้ยเดี๋ยวนะ ใช้ใช้ใช้ได้เลยไหมอ๋อมีราคาครับ แล้วแล้วถ้าเกิดเราเอาไปเลยล่ะ อ๋อดึงออกไม่ได้มีทุกอย่างที่อยากได้ แล้วถ้าเกิดวางตรงนี้ กด ไม่ได้อะ ออกซิเจนจะหมดแล้วครับ ไม่น่ารอด มันชุบได้ไหมเนี่ย ถ้าไม่มีให้ชุบนี่คือแบบจบเลยนะ กว่าจะประกอบเสร็จ ออกซิเจนตรงนี้จอดจอดจอดก่อนจอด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  มี drift ด้วย มาถึง หนึ่งพัน เมตรฮะโอโอเลือดลดครับรู้เลยออกซิเจน ออกซิเจนแน่นอน เลือดโอ้โหเลือดลดเยอะด้วยนะ What ไม่พักโอ้ตรงนู้นออกซิเจนเดี๋ยวนะเดี๋ยวเออ ออกซิเจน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 ใช่โอ้โอเคโอเคโอเคเติมเติมออกซิเจนก่อนโอ้โหให้มากี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยไม่เต็มร้อยด้วยอ่ะอ่านี่เหรียญเหรียญเหรียญ อันนี้เหรียญโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอาวุธอยู่ไหนอาวุธอยู่นี่ มาสิมาสิ โอ้ยเลือดจะหมดแล้วฮะ นี่ไง เติม โอ้ห้าสิบโอเคก็ดี รอดไป เบอร์เกอร์เบอร์เกอร์เน่าไม่อยากกินเลยมีดาบด้วยฮะ อืมเรียบร้อยโอ้โหน้อยมาก เครื่องยนต์จะหมดแล้วเหรอออย หนึ่งพันเมตรเครื่องยนต์จะหมดแล้วฮะออย มีมงกุฎด้วย ออยมันถังสีดำใช่ไหม อันนี้ engine แบบธรรมดาอาจจะต้องเปลี่ยน engine ไปเลยอะ ตอนนี้เก็บเหรียญมาสิบเก้าเหรียญก็ยังซื้ออะไรไม่ได้อยู่ดี เจออีกแล้วโอ้ยอันนี้เหมือนเป็นร้านค้าทำไมกดเลี้ยวซ้ายมันเลี้ยวขวา มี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 แพลงก์ตันแพลงก์ตัน แพลงก์ตัน โอ้ออกซิเจนออกซิเจนขอบคุณครับ อืมนี่ออยไปเติมได้ หนึ่งจุดสี่ โอ้ยออยน้อยมาก เต็มห้าลิตรอ๋อมันไม่เยอะนี่เออโอเคไม่ต้องเติมเยอะก็ใช้ได้นาน อีกสักนิดหนึ่งออกซิเจนโอ้ดีมาก เอาไปแปะไว้ก่อน แต่มันก็ได้เรื่อยๆนะ พร้อมแล้วของพร้อมแล้วไปได้ไกลเลยครับ เดินทางบนบกจนชำนาญ เรื่องในน้ำก็เลยเป็นเรื่องง่าย บนบกเราเจออันตรายมามากมาย ขับไปไกลแค่ไหน สองหมื่น เมตรยังสบายอยู่ใต้น้ำแค่นี้อันตรายน้อยมาก มีแค่ฉลามเท่านั้น กับเหล่าแพลงก์ตอนที่เป็นซอมบี้แล้วมุ่งหน้าไปเรื่อยๆผมว่าไปเรื่อยๆก่อนดีกว่า ดูว่าเผื่อจะมีบอสอ๋อแต่ว่าน้ำมันหมดแล้วฮะ แกเออเดี๋ยวนะเดี๋ยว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 เมื่อกี้อะไรโอ้โอ้ชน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 ไปไหนแล้ว มีคนอยู่ด้วย <laughs> อืมอันนี้อะไรอันตรายสะโอ้ติดติดติด อันตรายได้ยังไงอ๋อลงข้างล่างเหรอ เฮ้ยลงไงเนี่ยอ๋อมันปรับได้กด คิว ปรับความสูงได้โถเอ้ย ดำลงมาแล้วก็ขึ้นมา อือฮึ อือฮึ ไม่ต้องห่วง เหมือนข้ามสะพานประมาณนั้น ฟิลเดียวกัน น้ำมันจะหมดแล้วครับ น้ำมันใกล้จะหมดแล้วอีกนิดเดียว ตรงนี้มีที่จุดโอ้โห โจรสลัด จอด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  มีแพลงก์ตันเฝ้าสมบัติอยู่หลายตัวเลย ไหนอีกไหนอีก ไหนอีก หมดหรือยัง มีเหรียญให้เก็บ ไม่ค่อยมีอะไรเลยครับ ไม่มีอะไรเลยครับ อุตส่าห์แวะมาโถ ไม่ไหวแล้วฮะเริ่มลายตาแล้วครับ <laughs> ลายตาจริงจังตอนนี้ ลายตามาก ไปข้างหน้าน้ำมัน จนกว่าน้ำมันจะหมดข้างหน้ามีจุดมีจุดพักไหมจุดเก็บของ จุดเก็บของ <laughs> เฮ้ยถึงพอดีถึงพอดี เออ มีน้ำมันไหมมาลุ้นกัน มีออกซิเจนเพียบเลย แต่ไม่เห็นถังสีแดงๆไม่เห็นน้ำมัน มานี่ฉลาม มานี่ อาวุธโกงมาก ทีเดียวเท่านั้น ตรงนู้นอีกตัวหนึ่ง มีถังสีดำอืม ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่เกมนี้น้ำมันไม่มีนะฮะ โอเคครับคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ